ส้มตำแซ่บทีมชาติเจ้าของร้านเนี่ยคือทีมชาติเก่าเนอะมีแบ่งความเผ็ดหลายระดับถูกไหมครับ
เป็นไล่ตามลำดับความใหญ่ของชนิดกีฬา
อ่าเอเลี่ยนเกมกีฬา
ในโลกเราแข่งกันไม่ไหวแล้ว
ตำปลาร้าครับ
ไปไหน ซีเกม
ไป
เอเชียนเกม ซีเกม
สิบเม็ดเหรอ
เออ
เห็นไหม
ไม่เผ็ดอะชิวๆหมูสามชั้นทอดนะครับทุกคน
มันกรอบบนหัวหรือเปล่า
เดี๋ยวบอลดับเผ็ดด้วยตัวนี้ก่อนแล้วกันทุกคนไม่ไหวแล้วขึ้นใจเอาเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอ้ยไม่ใช่เอเลี่ยนงงไปหมดแล้ว
ไปติดไมค์ออกมาไหม
โหโคตรแต่งเรื่องเลยแล้วก็ติดไมค์อู้
อย่าโป๊ดิ
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนนะฮะไปตีเทนนิสกันนะฮะดูจากชุดแต่งกายของบอลแล้วเนอะพี่บอลแบบเห็นบอกว่าอยากเรียนเทนนิสนี่ใช่เดี๋ยวบอลเป็นโค้ชสอนให้
ใช่ครับ อยากเป็นพี่บอลพาราดอน
เลยเหรอ
ใช่
อันนี้เป็นบอลพาราดอกเอ้ยอะไรอ่ะอันนั้นพี่ต้างงไปหมดแล้วฮะล้อเล่นครับทุกคนไม่ใช่นะครับไม่ได้ตีเทนนิสแต่อย่างใดนะครับบอลจะพาทุกคนนะครับมากินส้มตำแซ่บทีมชาตินั่นเองก็แต่งตัวมาให้เหมือนแบบเป็นชุดออกกำลังกายเนอะเออไม่ได้ตีเทนนิสอะไรทั้งนั้นแหละแต่ว่าแบบเออเป็นคนชอบตีเทนนิสอยู่แล้วแล้วก็ฮะ
เฮ้ย พร้อมพร้อม ไม่แต่ บอลเนี่ยจะไปทัดทีมชาติไหมเหรอ
ติดแล้วตอนนี้
เอ็ดแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวเลือกเลยว่าจะเอาชาติไหน
เออ ชาติซึ่งร้านเขานะครับย้ำอีกทีนะทุกคนชื่อว่าส้มตำแซ่บทีมชาติอยู่ในสนามราชมังนั่นเองเจ้าของร้านเนี่ยคือเขาเป็นเหมือนทีมชาติเก่าเนอะใช่ไหม
อ๋อเหรอ
เออเป็นทีมชาติเก่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นนักกีฬาอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์กันดีกว่าแล้วก็ความพิเศษของส้มตำที่สามารถที่จะเลือกระดับตามแบบเป็น
ใช่เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติ
เดี๋ยวไปดู
เลเวลของกีฬาเออเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าครับไป
พร้อมจริงว่ะ เอส
อุ้ยอุ้ยไม่
อุ้ยไม่ไม่โอ้โหไปมั่วเลย
สวัสดีครับพี่อ้อเป็นเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านส้มตำแซ่บทีมชาติค่ะ
อ่า เปิดมานานยังฮะที่นี่
เปิดมาสักห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปี
แต่ว่ามาอยู่ตรงเนี้ยได้ประมาณสี่ปี
ได้ข่าวว่าเป็นนักกีฬา
อดีตนักกีฬายกน้ำหนักค่ะทีมชาติไทยค่ะ
อดีตนักกีฬาทีมชาติยกน้ำหนักเหรอฮะ ตอนนั้นแข่งเรียกว่าอะไรฮะถึง
เอเชียค่ะ
เอเชีย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเลิกเลิกไปนานแล้ว
โอ้โหสิบกว่าปีแล้วอะ
อืมแล้วตอนนี้ยังออกกำลังกายอยู่ไหมครับ
จะยี่สิบปีแล้วมั้ง น้อยค่ะ แต่ก็มีบ้าง
น้อย กินส้มตำดีกว่านะ
อืม <laughs>
<laughs> แล้วอยากรู้ว่าทำไมถึงมาเปิดร้านส้มตำอะครับผม
แฟนเป็นคนชอบทานส้มตำแฟนเป็นคนศรีเกษลองลองขายส้มตำกันดีไหมเพราะว่าเพื่อนๆก็ชอบด้วยอะไรก็เราก็เลย
อืม ในนี้ยังไม่มีเลยหรอว่าตอนนั้นอ่า
ยังไม่มีค่ะ ก็เลยขายแล้วทีนี้พอขายแล้วพอเฮ้ยมีลูกค้าตามค่ะ
แล้วเอ่ออยากรู้ว่าอันนี้คือเปิดทุกวันไหมครับ
หยุดทุกวันจันทร์ค่ะแล้ววันที่พี่อ่อนล้าบ้างอืมมันต้องมันต้องมีเปล่าค่ะ
เนี่ย อยู่ทุกวันจันทร์ พี่อ่อนล้าบ้างจากการยกน้ำหนัก
จากการขายของ
ฮึบอย่างนี้เหรอฮะเขายกอย่างนี้ฮึบ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เรียกว่าไงฮะ clean and jerk ครับฮึบอย่างนี้เหรอครับอ่า
clean and jerk clean and jerk ใช่ค่ะ
ได้ครับพี่อ้อเดี๋ยวให้พี่อ้อพาไปแนะนำดีกว่าว่าส้มตำแซ่บทีมชาติของพี่อ้อเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงแล้วกันเห็นบอกว่ามีแบ่งตามความเผ็ดหลายระดับถูกไหมครับ
<laughs> ค่ะ อ่า ใช
อ๋อแบ่ง่มาเป็นสีรุ้งอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นไล่ตามลำดับความใหญ่ของชนิดกีฬา
อ่าความใหญ่นะไม่ใช่ประเภทกีฬา
มหกรรมที่มห
อ่าครับกีฬาสีก็เหมือนเล่นประถมมัธยมชิวๆ
มหกรรมที่ใหญ่ อ่าใช่ใช่มหกรรมที่ใหญ่ๆส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นนอกโลกแล้ว
อ่า สอง
เราไม่แข่งกันในประเทศแล้วเพราะในประเทศในโลกเราแข่งกันไม่ไหวแล้ว
กีฬา กีฬาเอเลี่ยนเกมอันนี้ตั้งเอง
คือ อ่ะอันนี้ตั้งเองค่ะ <laughs> มหกรรมของพี่เอง
หูดับไปเลยแล้วอย่าง
<laughs> มีมีคนทานนะ
อย่างเจ้าของเนี่ยฮะทานระดับประเภทความเผ็ดไหนฮะอย่าบอกนะว่าเป็นกีฬาสี
อ่ะรู้รู้ ชอบกีฬาอะไร
กีฬาสี
ไม่
แย่เลย
ไม่ไม่ได้เรียกว่า
ประมาณนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะออกนอกประเทศได้เป็นบางครั้ง
แห่งชาติ อ๋อ
<laughs>
เราอาจจะลองแบบจากกีฬาสีก่อนแล้วกัน
แต่เราสั่งหลายเมนูไง
เฮ้ย
ล้อเล่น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 
เอากีฬาสีเลยเหรอ
เดี๋ยวเราเริ่มจากแห่งชาติอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วกันคือเรากินเราอยากกินด้วยความสุขนึกออกไหมทุกคนไม่ได้กินเพื่อทรมานนั่งดูเมนูกันดีกว่าว่าจะสั่งอะไรบ้าง
เดี๋ยวพี่พี่บอกก่อนนะบอกก่อนนะคะว่าปูนาของพี่อ่ะมันจะมีแค่ช่วงเขาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็จะจ้างชาวบ้านขุด
ครับ อ่าเข้าใจฮะดีจัง
แล้วก็จะมีช่วงนั้นอารมณ์เหมือนแบบอะไรที่มันไม่มีแล้วมันไม่ได้คุณภาพที่เราต้องการพี่ไม่ขาย
เข้าใจไม่ขายดีกว่า ตำปลาร้าครับ
ได้ครับ
เผ็ด
เท่าไหร่ไปไหนซีเกมเอเชียนเกม
ไป เผ็ดพอดีของพี่คือเบอร์อะไรฮะ
ซีเกม ซีเกม
สิบเม็ดเหรอ
เออเชื่อพี่มันเดี๋ยวพี่ตำแบบเบาๆ <laughs> ไม่
แต่ลองได้ครับมา
มาค่ะ นี่ต้องลงในกระมังนิดนึงเส้นเล็ก
สั่งมาทั้งหมด เจ็ดอย่างเจ็ดเมนูนะครับทุกคนเริ่มจากนี่เลย
ไม่เจ็ด
ชิม
อุ๊ย
แล้วแหละ
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
แปด
อ๋อนี่เป็นแบบ
โอ้โหอันนี้เอามาเพิ่มนะฮะ
แบบใสๆใช่ไหมคะ
ใสๆค่ะอันนี้น่ารักน่ารักค่ะ
อันนี้แบบน่ารักน่ารักเบาๆ
อันนี้กีฬาสี
ตำข้าวโพดหมูยอ
อันนี้อะไรคะกีฬาสี
ใช่ค่ะตำไทยข้าวโพดหมูยอค่ะพี่ให้ อยู่ที่เยาวชนแห่งชาติค่ะ
อ๋อ
ยัง
เยาวชน
เยาวชน
เยาวชนอยู่
แห่งชาตินะฮะน่ารักดีขอบคุณนะครับพอแล้วครับเต็มโต๊ะเลยครับทุกคนเดี๋ยวเอาจากใกล้ตัวบอลสุดเลยแล้วกันอันนี้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเลยเนาะใช่ไหมแต่ว่าเยอะมากนะทุกคนดูดิหนักอึ้งเลยนี่ดูเส้นนะ
ร้อยแปดสิบ เยอะ
นี่เดี๋ยวไปทีละเมนูแล้วกันกินอันนี้ก่อนอืมอันนี้เป็นตำเส้นเล็กนะครับแล้วก็เป็นหมูยอแคบหมูนั่นเองนะฮะน่ากินมากเอ่อ
อันนี้เป็นแห่งชาติ
แห่งชาติก็สิบถึงสิบสองเม็ด
ห้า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 
อืม อืม ถามด้วยครับหมู อืม อืม อร่อย
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดอ่ะชิวๆ
อืม
อืม แต่มันว่าต้องบีบมะนาวเพิ่มเพราะว่าเขาให้มะนาวมาแบบนี้ด้วยอืม แต่ว่าเอาจริงๆตำปูปลาร้าหรือตำปลาร้าที่ถูกต้องอ่ะ ต้องเค็มนำแบบนี้แหละถูกแล้วอืมบอลติดเปรี้ยวไงแต่รู้สึกเค็มไปหน่อยเดี๋ยวเราคลุกเพิ่มหน่อยอืมโอ้ยดูดิ กินมาก
แก้มชะอมอ่ะแบบเด็ดเลยพูดเลย
แค่มาอบได้ดี
เฮ้ย
ของดีเลยเนี่ย ไป
จริงวันนั้นก็เกี่ยวแก้มชะอม
ข้าวเหนียวตบตูดวะ
อืม อืม เบื่อมะนาวอร่อยเลย มองว่ารสชาติเขาดีนะอืม ตำแบบจานต่อจานแล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาดเอาจริงๆน้ำปลาร้าเขาอะสีอาจจะดูเข้มแล้วก็ดูข้นคลักนะครับทุกคนแต่ว่าคือเขาต้มกลิ่นแบบน้อยมากกลิ่นแบบกลิ่นกลิ่นเบามากอะเดี๋ยวบอลไล่ระดับเลยกันอันนี้นะครับอันนี้เราเผ็ดสุดแล้วอันนี้เป็นซีเกม
น้อยน้อย
ใช่แล้ว
อืม ใช่
ซีเกมอยู่ที่สิบถึงสิบสองเม็ด
เผ็ด
สิบถึงสิบสอง
ต้องใช้คำว่าเผ็ดสุดที่เรากินได้
ไม่รู้ที่สั่งมาแต่ว่าอาจจะได้มากกว่านี้
อืม
อืมลองชิมก่อนแล้วอืม
เหมือนมันจะเอาเพิ่ม
เอาเอเลี่ยนมาชิมดินี่
เอเลี่ยน
แกเท่เกิน
เอ
เอาความมั่นมาจากไหน I want to know why you มั่น
เลี่ยนสักจานว่า
ฮะใครกินอ่ะ
คนละคำอยากรู้
หนูไม่เอานะ
ไม่เอาพี่ก็ไม่เอาหมายถึง
อ้าวแล้วเอาพี่บอกคนละคำเออ
เอาแล้วพระทำไมอ่ะ
ปากมึงว่างมึงก็แดกขนมครกเข้าไปดิ
ไม่แดกเองล่ะคะ
กูไม่แดกขนมครกมึงไม่รู้ไง
แต่เส้นเขากรอบมากฟินมากแล้วก็อันเนี้ยนะฮะรสชาติจะค่อนข้างรสชาติคล้ายๆกันเลยแต่ว่าอันเนี้ยบอลชอบรสชาตินี้มากกว่าเพราะว่ามันบีบมะนาวเพิ่มไปมันจะมีความเปรี้ยวอันเนี้ยมันจะเค็มนิดนึงแล้วก็เผ็ดนำอืมเผ็ดนำกว่า
อ่า
อืม อืม
เสียงเส้นกรอบมากอะ
กรอบจริง โคตรดีเลยเส้นอ่ะอืม
พี่พี่ พี่เขา
เสือเสือเสืออันหนึ่งอันหนึ่ง
โทรมาอีกแล้วครับนุ่ม
นิด
พี่อ้อมาให้อย่างเงี้ย
นึง
ผมไหวอยู่นะเนี่ย
นิดนึง เป็นไง
อร่อยฮะตอนแรกๆก็ไม่เท่าไหร่แบบคิดว่าสู้ได้กว่านี้เมื่อกี้แต่พอพี่เขามาปุ๊บแล้วมันเริ่ม
เนี่ยเหงื่อเหงื่อออก
ไปหลัง
เหงื่อ
เป็นเม็ด
จากนี้แล้ว
เหงื่อ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเริ่มมาละมัน
เหงื่อแตกอ่ะ
สู้สู้
after อะเผ็ดมัน after
อืมเป้า
อยากอยากลองไหมอ่ะ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนลองสักครกไหม
ลองโอลิมปิกปะล่ะ
คำเดียวอยู่
ไม่เอา
อยู่ตรงเนี้ย คำเดียวอยู่อยู่ตรงเนี้ย
เอาเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอ้ยไม่ใช่เอเลี่ยนงงไปหมดแล้วเนี่ย
สตินิดนึง
เอเชียนเกมเหรอ
ลองชิมปะล่ะขอทำ
เอานี่เอาแค่เอาแค่ตำปลาร้าเนี่ยเอเชียนเกมอ่ะเองก็
โอเคนะ
เอเชียนเกม
ยี่สิบแล้วนะ
เดี๋ยวบอลดับเผ็ดด้วยตัวนี้ก่อนแล้วกันทุกคนไม่ไหวละนี่เลย อืม
ดีปะ
ขึ้นใจ ส้มตำอ่ะเนอะมันก็จะบอกตลอดว่าแบบ ร้านไหนอ่ะที่แบบตำไทยอร่อยตำปูปลาร้าจะเฉยๆแล้วก็สลับกันอืมแต่ร้านเนี้ยบอลว่าเฮ้ย
อ่ะครับ ครับ
perfect ทั้งสองอันแล้วตำไทยเขาอร่อยด้วยอืมรสชาติแบบเป๊ะเลยอ่ะถูกต้องเลยหวานอมเปรี้ยวข้าวโพดหวานด้วยอืม โอ้ย มาชิมคอหมูดีกว่านี่คอหมูน่ากินมาก
รู้สึก
อืม
อยู่ไหม
หอมดีเขาหั่นมาแบบชิ้นหนาแบบ
นี่บอกกำลังดีปะ
ฟินมากอ่ะอืม
เอาวันนี้ต่อเลย
เอาอีกแล้วครับกลัวแล้วเริ่มเริ่มกลัวเอานี้ออกก่อนแล้วกันโอเคครับ
เอเชียนเกม
ออกเลยฮะแล้วก็ตายแล้วอือ
สีแบบ
เดี๋ยวไว้ตัวนั้นค่ะ
กับเก้าอี้อันไหนแดงกว่ากันนะทุกคน
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่บอลตักให้ดูก่อน ว่ามันโหดขนาดไหนนะนี่ตำพริกปะเนี่ย
ไปเลยดิกลัวอะไรกัน
มา ลอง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 พร้อมนะ
จะไปน้องชายมา
เอ้าทำไมหนูหนูคำใหญ่สุดอ่ะ
โอเค สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งไป
โหพริกเยอะว่ะ
อื้อหือแบบก่อนตั้งแต่คำแรก
มันเฉยๆนะ
มันได้อีก
แต่อร่อยนะ
มันเฉยๆนะอืมจะอร่อยนะอืมมันหอมพริก
แต่พอเผ็ดแล้วมันดี อืม
อืมคือเราไม่ได้สดน้ำเว้ยทุกคนถ้าสดน้ำอ่ะแล้วเอาแบบข้าวเหนียวจุ่มอะไรเงี้ยอาจจะหนักแล้วก็ไม่ได้กินพริก
มะละกอกรอบมาก
อืม แต่มะละกอกรอบจริง อืม มาซดซุปหน่อยอันนี้นะครับที่สั่งมาทุกคนเป็น ซุปเปอร์ตีนไก่นะครับนี่
วันนี้ชอบแพ้นี่
บอลพูดตรงๆเลย บอลไม่กินใช่
สดน้ำไปสดน้
บอลซดน้ำบอลโอเคอยู่ด้วยกันได้คือบอล เผ็ดครับทุกคน <laughs> ล้อเล่น อันเนี้ย
เปื่อยจริง
รสชาติกลมกล่อมนะอืม ซุปเปอร์รสชาติดีมีความเปรี้ยวนำ เบาๆมาที่ตัวต่อไปนะครับทุกคนอันนี้เป็นเสือร้องไห้นะครับทุกคนนี่มาพร้อมมันเลยเสือร้องไห้ต้องเป็นแบบนี้
นี่อันนี้อร่อย
มีแบบมันข้างบนด้วยบางที่ก็ไม่มีนะ
ำมันจะมีติ่งมันนิดนึงอ่ะ
อืม ใช่นี่หูน้ำจิ้มแจ่วดูดีอ่ะ อันนั้นไม่เหมือนกันเหรอแจ่วอ่ะ
อันนี้อาจจะเหมือนข้นกว่า
มันดูใส่ข้าวคั่วเยอะกว่าเนี่ย
เหมือนกันแหละมันหก
อืม กลิ่นเนื้อค่อนข้างหอมแต่ว่า แอบ ต้องใช้เวลาเคี้ยวนิดหนึ่งอืม มันมีความต้องเคี้ยวนิดหนึ่งอืมตัวต่อไปนะครับอันนี้นะครับทุกคนนี่เลยเป็นแซลมอน
ปลาร้าวาซาบิ
ปลาร้าวาซาบินะครับนี่ดูดิ อืม อืมอันนี้อร่อย
ใช่
อืมอันนี้ดีอ่ะ
มันแบบ ไทยญี่ปุ่น
เขาเขาบอกว่าอันนี้เป็นแบบตัวไฮไลท์เลยนะขายดีเหมือนกันอันเนี้ย
เออ
ดี
อืม
ดีแบบผิดคาดอ่ะ
คือไทยญี่ปุ่นดินแดง
คือ ใครที่รู้สึกว่าแบบ ทานปลาร้าไม่ค่อยเก่งอ่ะเมนูเนี้ย จะไม่ค่อยรู้สึกถึงปลาร้าหน่อย
ไม่มีเลยอ่ะ
อืมน้อยมากๆอ่ะมันมีความแบบวาซาบิตีขึ้นมานิดหนึ่งเออมันว่าอร่อยเลยอันนี้อืมอันนี้เป็นหมูสามชั้นทอดนะครับทุกคนหูยดูกรอบมากนี่ดูดิ
ใช่
อืม มาพร้อมกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดนั่นเองนะครับ คนๆอืม อืมดี อืมอ๋อจิ้มแบบนี้ชอบนี่
น่ะน่ะน่ะ
อืมอืมดีอ่ะเขาทอดมาแบบ เรียกว่า
กรอบทั่วถึงเหรอ
อืมเป็นกรอบแบบ
ทุกด้าน
เนี่ย เออกรอบทุกด้านชิ้นนี้เอาอีกแล้วกัน
มันกรอบบนหัวหรือเปล่า อ๋อ
นี่ไม่ใช่บนหัวนี่ท้าย
จริงเหรอ
นี่ส่วนท้ายนี่บนหัวกรอบแบบมีความนุ่มด้วยอืม เมนูสุดท้ายนะครับนี่เลยครับ น้ำจิ้มไก่เอ้ยไม่ใช่ปีกไก่ทอดนะครับนี่ ฉีกเลย อืม
โอเค
ไปครับ อืม รสชาติแบบหมักน้อยๆอ่ะแบบไม่ได้เค็มเกินไปอ่ะอืมรสชาติเบาๆเลยอ่ะเอาไว้จิ้มกับแบบน้ำจิ้มจิ้มกับแบบพวกเอ่อตัวน้ำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย work เลยอืมมันว่าแจ่ว work กว่า นี่ใส่ลงมาอย่างนี้เลย
เนี่ยบางทุ่งเลย
แจ่วแจ่วเขาเค็มไปนิดนึงใช่มันต้องเพิ่มเราปรุงเองได้แจ่ว
นี่แจ่วแต่ละอันมันไม่เหมือนกัน
ใช่ปะ
อันนี้หวาน
เออนี่เค็ม
แสดงว่าแล้วแล้วแต่ลักษณะของไอ้นี่แต่อันนี้อร่อยอันนี้แจ่วแบบมะขามหวานๆหน่อยื
เออเขาตั้งใจทำ อ ม
อันนั้นน่ะแจ่วแบบน้ำปลาปะน้ำปลาพริก
กับน้ำปลาอืมใช่กับมะนาวใส่ไปลูกอย่างเงี้ยเมื่อกี้
อะไรอย่างเงี้ย อืม
สรุปเลยกันชอบนี้สุดครับทุกคน
ใช่ไหม
ตำเส้นเล็กหมูยอครับหมูอืม
ใช่ไหม
ทุกเมนูอ่ะรสชาติเขาจัดหมดเลยแล้วก็ รสชาติดีอืมอร่อย ใครที่เป็นสาวกส้มตำนะครับต้องมาลองนะครับส้มตำแซ่บทีมชาตินะครับทุกคนเขาเปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์นะครับเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งเลยนะฮะก็มีเวลามากินได้แบบยาวๆเลยทั้งวันเลยเนาะไม่ว่าจะกินแบบมื้อบรันช์หรือมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นนะครับก็สามารถมาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ตรงนี้เลยครับ search ตาม Google Map ได้เลยทุกคนก็ใครที่มาชิมแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าชอบไม่ชอบนะครับทุกคนหรือว่าใครนะฮะที่มีร้านส้มตำเด็ดๆนะฮะสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้บอลด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายจ้า